ก็ขอเริ่มที่ตัว TTB ก่อนเลยแล้วกัน เราคาดว่ากำไร Quarter 3 24 จะออกมาอยู่ที่ 5,390 ล้าน กำไรเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 14% year on year แล้วก็ 1% Q on Q ตัวผลักดันหลักๆอะนะคะมาจาก 2 อย่าง อย่างแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว tax benefit ที่ทาง TTB เขามีอะนะคะ จริงๆมีตั้งแต่ 4Q23 แล้วแหละ เราก็มองว่ามันจะเป็นการทยอยใช้ไปเรื่อยๆอะนะคะ และอย่างที่2เนี่ย 2Q24 ที่ผ่านมา TTB เขามีการใส่สำรองพิเศษก้อนใหญ่เข้ามาประมาณ 1,000 ล้าน เรามองว่า 3Q24 เนี่ยมันก็คงมีแต่คงไม่ถึงเท่า 1,000 ล้านอะนะคะ 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวผลักดันในฝั่งของตัวกำไรนะคะ ให้มันเพิ่มขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เลย ด้านของตัวสินเชื่อ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหดตัวแน่ๆ ก็ -2% Q on Q คิดเป็น -4.3% year to date หดตัวทุกกลุ่มเลยค่ะคุณอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวพวก corporate SME หรือว่า retail อะนะคะ หลักๆเลย TTB เขามองว่าช่วงเนี้ยอาจจะไม่ใช่ timing ที่ดีในการโตสินเชื่อ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเลือกลูกค้าเยอะขึ้น มันก็เลยทำให้เห็นในเรื่องของตัวสินเชื่อนะคะลดลง สำหรับในฝั่งของตัว NPL เราคาดว่าอยู่ที่ 2.7% นะคะ ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก 2Q24 ที่ 2.64% โดยรวมแล้วเนี่ยถามว่า TTB เรายังชอบอยู่ไหม เรายังชอบหลักๆนะคะที่ชอบเนี่ยเนื่องมาจากว่า tax benefit หรือว่าผลประโยชน์ทางภาษีที่ทาง TTB เขาเหลือเนี่ยยังเหลืออยู่ที่ประมาณ 13,000 ล้าน ก็บอกเลยว่าค่อนข้างเยอะมากๆ มันก็จะ secure ในฝั่งของตัวกำไรนะคะ ว่ายังไงกำไรของเขาเนี่ยก็ไม่น่าจะหดตัวแน่นอน แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในฝั่งของตัวปันผล ก็บอกเลยว่าค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ก็ต่อปีเนี่ยก็ 7% ต่อปี ซึ่งของตัว TTB นะคะก็เป็นธนาคารเดียวที่ณตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศระหว่างกาล เบื้องต้นเราก็มองว่าระหว่างกาลที่เขาจ่ายออกมาเนี่ยก็น่าจะไม่น้อยกว่าปีที่แล้วแน่นอน อันนี้ก็เป็นภาพสำหรับตัว TTB
ประเด็นที่เขามีการพูดกันอยู่ตอนนี้ก็คือกระทรวงการคลังที่ถือหุ้น TTB อยู่จะขายหุ้นออกมาเพื่อเอาเงินไป บริหารประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมครับคุณจูนครับ
ณปัจจุบันนะทางธนาคารยังไม่ได้ให้ความเห็นอะไรอะนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราติดตามข่าวกันดีกว่าว่าในอนาคตจะเป็นยังไงค่ะ
ก็คือเป็นแค่ sentiment แล้วกันเนาะนะครับ ในมุมของ TTB เนี่ย สินเชื่อก็ไม่ดี NPL ก็ยังขึ้นอยู่ นะครับแต่มันมีลูกเล่นในเรื่องของ tax benefit ก็เลยทำให้ TTB โดยรวมยังดีอยู่ทีเนี้ย TTB ยังไม่ได้ประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาลถูกไหมครับคุณจูนเราประเมินคร่าวๆไหมว่า dividend ที่จะประกาศระหว่างกาลตรงนี้มันเยอะมากน้อยแค่ไหนครับโดยประวัติแล้วเนี่ยเขาแบบจ่ายครึ่งๆไหมหรือว่าแบบจ่าย ช่วงต้นปีน้อยๆแล้วไปจ่ายปลายปีเยอะๆครับคุณจูนครับ
สำหรับ TTB นะคะด้วยความที่ว่าก่อนหน้าเขาเพิ่งเหมือนกับว่าเข้ามารวมอะนะคะเป็นเหมือนกับว่าTMB กับ TBank ดังนั้นเนี่ยในช่วงปีแรกที่รวมเนี่ยเขาไม่ได้มีจ่ายระหว่างกาลมาเลย ซึ่งปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในเรื่องของตัวการจ่ายระหว่างกาลของตัว TTB ซึ่งเราเชื่อว่าปีนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันน่ะนะคะถามว่าครึ่งๆไหมก็บอกเลยค่ะคุณอาทิตย์ว่าค่อนข้างที่จะครึ่ง จะไม่ได้เหมือนแบงก์อื่นๆที่ปกติแล้วอะเขาจะจ่ายช่วงปลายปีเยอะแต่ของตัว TTB อะค่ะพอๆกันเลยค่ะระหว่างกาลกับในฝั่งของตัวปลายปีอะนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าไอ้ Dividend ที่เขาจ่ายออกมาเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าปีที่แล้วแน่นอนแล้วก็ในฝั่งของตัว Yield เนี่ยก็ค่อนข้างสูงค่ะเพราะว่าถ้าเราดูทั้งปีอะค่ะคุณอาทิตย์ 7% อันเนี้ยเท่ากับตัว Tisco เลยซึ่งในฝั่งของตัวอย่างที่คุณอาทิตย์ก็มีสรุปไปแล้วว่าเขายังมีลูกเล่นในฝั่งของตัว
ครับ
Tax Benefit ด้วยดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าของเขาการจ่ายปันผลเนี่ยก็เป็นอันดับประมาณอันดับ2ในฝั่งของตัวแบงก์เลยรองจาก SCB อะนะคะก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือน
อืมอืมนะครับเพราะฉะนั้น เอ๊ะเราเลือก TTB เป็น Top Pick ด้วยเปล่าครับคุณจูนครับ
ณปัจจุบันยังไม่ใช่นะคะ Top Pick ของเราเนี่ยจะเป็น KTB แล้วก็ KBank ค่ะของตัว TTB จะเป็นอันดับ3ค่ะคุณอาทิตย์หลักๆเลยที่
อ๋อ
TTB ไม่ใช่ Top Pick ของเราเนี่ยเนื่องมาจากว่าเราก็ต้องยอมรับอะนะคะว่า TTB อะเขาก็มีความเสี่ยงในฝั่งของตัวเช่าซื้อไม่ได้ต่างจาก Tisco กับ KKP เหมือนกันเขามีพอร์ตเช่าซื้อตรงเนี้ย 30% ซึ่งมันจะน้อยกว่าTisco กับ KKP อะนะคะแล้วอีกอย่างนึงที่ TTB เรามองว่าดีกว่า Tisco กับ KKP เนี่ยก็หลักๆอย่างที่เราบอกไปนะคะมี Tax Benefit เหลือปันผลก็ค่อนข้างสูงในฝั่งของตัวพวกกำไรก็น่าจะเห็นการเติบโตทั้ง
อืม
Year on Year แล้วก็ Q on Q ก็เลยยังเหมือนกับว่า maintain buy นะคะแต่ว่าไม่ใช่ Top Pick ค่ะ